โอเค สวัสดีสวีดัตนะครับผมพบกับช่องผมอีกแล้วนะครับผมเบญสายบิน Channel นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวสารนะครับผมข่าวสารของ Grab นะครับผมก็จะ ข่าวสารกองขอ <laughs> ข่าวสารของค่ารอบนะครับผม Grab ก็จะมีโครงสร้างนะครับผมการเปลี่ยนค่ารอบของ ของ Grab นะครับผมของ partner ที่ขับอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมก็ปกตินะครับผมในกรุงเทพเนี่ยค่ารอบขั้นต่ำจะอยู่ที่ สี่สิบ บาทต่องานนะครับผม แล้วก็โครงสร้างของ Grab นะครับผม จะลด เหลือนะครับผม ยี่สิบแปด บาทต่องาน กำกำหนดใช้นะครับผมออกมาแล้วนะครับผมกำหนดใช้วันที่ สาม เมษ สาม เมษายนนะครับผมถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภานะครับผม ผมคิดว่านะครับผมยังไงก็ไม่รู้แต่แต่ความคิดส่วนตัวนะก็คือผมคิดว่าน่าจะถ้าใช้ดีน่าจะยาวนะครับผมน่าจะยาวเหมือนตารางกะนะนี่ความคิดส่วนตัวนะครับผม ความคิดส่วนตัวไม่ได้กล่าวหาบริษัทอะไรนะครับผมเนาะ โอเคนะครับผมโครงสร้างของเขาจะเป็นยังไงนะครับผมโครงสร้างของเขาเขาจะมีพิเศษให้นะครับผมเขาอ้างว่า เขาตารางออกมาว่าจะมีค่ารออาหารให้นะครับผมนาทีละหนึ่งบาทนะครับผม เมื่อเรากดถึงร้านนะครับผมคือเราไปถึงร้านเรากดถึงร้านใช่ไหมครับ แก๊ประบบจะคำนวณนะครับผม คำนวณค่ารออาหารให้นาทีละหนึ่งบาทนะครับผมถ้าเลยสิบนาทีขึ้นไปนะครับผมถ้าเรารอเลยเกินสิบนาทีจะได้ค่ารอบอยู่ที่สี่สิบสามบาทนะครับผมโดยไม่ไม่ได้หักค่าคอมมิชชั่นนะครับผมก็จะได้เต็มทั้ง จี บี ทั้งไฮบริดทั้งแชมป์นะครับผมจะได้ค่ารอบเท่ากันหมดนะครับผมปกติ จี บี จะโดนหักค่าคอมมิชชั่นใช่ไหมครับ สามบาทหรือว่าสองบาทแล้วแต่งานนะครับผมแล้วแต่งานแต่ละตัวนะครับผมมันหักไม่เท่ากันนะครับ โอเคนะครับผม ก็จะเขาจะเหลืออยู่ที่ยี่สิบแปดบาททุกงานนะครับโอ้ยทุก ทุกขั้นนะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็น จี บี ไม่ว่าคุณจะเป็นไฮบริดไม่ว่าคุณจะเป็นแชมป์นะครับผม ก็จะได้ค่ารอบยี่สิบแปดบาทเท่ากันหมดขั้นต่ำนะครับผมขั้นต่ำยี่สิบแปดบาทเท่ากันหมด เริ่มต้นบังคับเริ่มต้นใช้ ตารางกะเอ้ยตารางไอ้แผนโครงสร้างของค่ารอบของเขาเนี่ยเขาจะบอกว่าจะเริ่มใช้วันที่ สาม เมษายนนะครับผมถึงวันที่สิบสี่นะครับผม ทุกคนจะได้ยี่สิบแปดบาทเท่ากันหมด แล้วก็ก็จะมีค่าโบนัสให้นะครับผมโบนัสค่ารองานนะครับผมค่ารออาหารหนึ่งนาทีใช่ไหมครับหนึ่งนาทีเนี่ยจะได้นาทีละบาทนะครับผมนาทีละหนึ่งบาทแล้วก็ ถ้าเลยสิบนาทีเขาจะเหมาจ่ายสี่สิบสามบาทต่องานนะครับผมสี่สิบสามบาทนะครับ แล้วก็ ก็จะมีโบนัสชั่วโมงเร่งด่วนนะครับผมชั่วโมงเร่งด่วนนะครับผมบวกสามบาท ตอนเช้าก็จากสิบโมงครึ่งนะครับผมถึงบ่ายโมงนะครับผม ตอนเย็นก็ตั้งแต่ ผมก็ไม่แน่ใจนะผมอ่านคร่าวๆมาน่าจะทุ่มหนึ่งน่าจะหกโมงครึ่งนะครับผมหกโมงครึ่งเฮ้ยหกโมงหกโมงครึ่งถึงทุ่มครึ่งหรือถึงสองทุ่มนี้แหละครับประมาณนี้นะครับผมจะได้บวกตัวละสามบาทนะครับผมก็จะเป็นค่ารอบขั้นต่ำชั่วโมงเร่งด่วนก็จะเป็น ยี่สิบแปดบวกสามเป็นสามสิบเอ็ดบาทนะครับผมขั้นต่ำ ก็รอบขั้นต่ำนะครับผมก็บังคับใช้นะครับผม บังคับใช้วันที่สามเมษายนย้ำนะครับผมต้องพูดหลายรอบหน่อยนะครับผมผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับผมค่ารอบอะไรจะมาลดขนาดนี้นะครับผมผมก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับผมใครที่อยู่ ใครที่ขับอยู่กรุงเทพก็ มีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้มาปรึกษากันได้นะครับผม แล้วเขาก็บอกว่านะครับผมตอนโทรไปถามนะครับผมตอนผมโทรไปถามคอลเซ็นเตอร์นะครับผมคอลเซ็นเตอร์ก็บอกว่าก็จะมี incentive อีก incentive หนึ่งนะครับผม ที่จะเอามาให้ partner เก็บนะครับผม เพื่อแบบว่าที่ค่ารอบที่หายไปเขาจะเอาอิน incentive มาให้เก็บนะครับผมเขาบอกว่ายังไม่ยังไม่ตัวนี้ยังไม่ออกมานะครับผมแต่ว่ามีแน่นอนนะครับผมก็บอกว่ามีแน่นอนนะครับผมเราผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนเราก็มาคอยลุ้นกันนะครับผมวันที่สามเมษายนนะครับผมว่า incentive ตัวนั้นจะเป็นยังไงนะครับผมการวิ่ง นะครับจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็โครงสร้างของ Grab นะครับผมโครงสร้างของ Grab ที่จะลดค่ารอบของเรานะครับผม ก็มา มาเล่าสู่ฟังนะครับผมมาเล่ามาเล่าสู่ฟังนะครับผมมาพูดเล่าให้กันฟังนะครับผมว่าค่ารอบลดนะครับผมมีความเห็นยังไงมีความคิดแตกต่างยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผม โอเคนะครับผมค่า ใครที่ชมคลิปนี้นะครับผมถูกใจนะครับผมถูกใจแล้วก็มักผมนะครับผมก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม เพื่อกดกระดิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเมื่อลงผมลงคลิปใหม่นะครับผม คลิปผมจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของของคุณพี่นะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคและกราบสวัสดีเอ้ย <laughs> แค่คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ